ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เออคุณผู้หญิงครับตกลงจะรับตัวไหนดีครับผม
เอาเป็นพุดเดิ้ลก็ได้ค่ะขนเยอะดี
อืมพัดลมนะครับไม่ใช่หมา
ก็หยอกนะคะแนะนำสิคะเป็นคนขายเอารุ่นไหน
อ๋อนี่คือพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่แบบ slide fan รุ่น เอส สิบหก เอ็ม หนึ่ง
ค่ะ
และแบบ table fan รุ่น ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง ดีไซน์ใหม่ครับตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อน
ว้าวแล้วมันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อเปลี่ยนแปลงรูปทรงตั้งแต่ฐานไปถึงหน้าปัดตั้งแต่ใบพัดไปถึงที่จับแต่ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือค่าไฟครับประหยัดแบบสุดๆ
อุ้ยดีเลิศนะประหยัดค่าไฟเพราะว่าเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่ครับจะตั้งมุมไหนห้องไหนก็สวยไปหมดแต่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวหรือห้องนั่งเล่นครับ
อุ้ยถ้างั้นขอ test ได้ไหมคะ
เชิญเลยครับผม อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน test ทำไม
เอากลับไป test ที่บ้านสักเดือนหนึ่ง
test ที่นี่ก็ได้ครับ
อ๋อเอาไป
test เลยครับ
ได้ค่ะ
test ครับ
อุ้ย
test ครับ
ฮัลโหล test มะเขือ test ฟัน test
<laughs> ไม่ใช่ใหม่ครับ
อ๋อ
เออพัดลมนะครับ
เด็กๆชอบร้องเพลงหน้าพัดลมมาค่ะมันกล้องดีโอเคชอบมากค่ะเอามาสาม
เหรอครับผมใช่ สามตัว
ใช่
ไม่มีมุกเหรอครับ
ไม่มีไม่ได้คิดมาต้องเล่นเหรอคะ
ต้องเล่นสิครับ
เอาเล่นยังไงสมมติพี่เอากี่ตัว
เอามาสาม
สามตัว
ก็
น่ะพี่ก็คิดไม่ออก
คือมันเร็วมันกระทันหันนะ
น่ะแล้วพี่มายัดเยียดให้หนูเล่น
ต <laughs> กลงรับนะครับผมพัดลม
มีของในสต็อกไหมคะเนี่ย
โอ้ยังมีในโกเด้งอีกเยอะเลยครับ
โกดัง
เออเออใช่โกดังอีกเยอะเลยครับ
เอาเหลือสองตัวพอค่ะเล่นมุก
ได้ครับ
เอาสองตัวพอ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
<laughs> เอาสาวแล้วพี่ล้อเล่น
อ๋อ
อ้าวทอมมี่ไม่ได้เจอตั้งนานไปเที่ยวกันไหม
โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยดูสภาพฉันด้วยฉันไปโรงพยาบาลมาชวนฉันเที่ยวบ้าหรือเปล่า
นี่จะภาพจริงหรือหลอกเนี่ย
จริงสิ
แล้วไปโดนอะไรมาทำไมยับเยินอย่างเงี้ย้
โอ ยฉันโดนผัวทิ้ง
ปะโถฉันก็เคยโดนผัวทิ้งเหมือนกันอกหักไม่เป็นไรหรอกแค่ผัวทิ้งไปมีคนอื่น
อืมไม่ใช่มันไม่ได้ทิ้งฉันไปมีใหม่แต่มันทิ้งฉันมาจากชั้นดาดฟ้า
โอ้ยดาดฟ้าประมาณสามชั้น
อืมดาดฟ้าตึกใบหยก
หัวสูงขนาดนั้นรอดได้ไงเนี่ย
โอ
นี่ต้กลงมาตุ๊บเลยเหรอ
เออไม่ตุ๊บสิ มันกระเด็นกระดอนโดนชั้นนั่นก่อนดังตุ๊บตักตุ๊บติ๊กตุ๊บตุ้ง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 ทับคนจีน
อะไร
แปะ
แม่
เชื่อไหมเม็ดพริกเม็ดถั่วแตกเป็นแพรเลย
โอ้ยนี่ตอนแรกจะสงสารนะไปดูหนังเรื่องอะไรมาเนี่ย
สามกุมาร
สามกุมารเลยตกจากตึกใบหยกจะบ้าเหรอไม่ต้องสไปเดอร์แมนอะไรอย่างงี้นี่จริงหรือเล่นเนี่ย
จริง